ช่วงนั้นเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นวันที่ดีเป็นเป็นเป็นทริปที่ดีมากๆครับดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็รอดูพระจันทร์เพราะนั้นเขาบอกพระจันทร์เป็นเป็นเอ่อ full blue moon อะไรเงี้ยครับจันทร์สวย
สวยกว่ายาย่าไหมคะ
แล้วญาญ่าล่ะ
ฮะ
สวยกว่ายาย่าไหมคะ
สวยสวยเสมอกันครับผม คนเราโรแมนติกได้ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะให้อะไรกับคนที่เรารักหรือคนที่เราดูแลอะไรเงี้ยครับบ้านตอนนี้ก็คือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการ pin ไว้ใน Pinterest ถ้าถามว่าอยากมีกันไหมก็อยากมีกันครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆครับถ้าถ้าถ้ามีเราคงแบบคงเป็นพ่อแม่ที่แบบน่ารักแล้วก็เท่มากๆอะไรเงี้ยผมไม่อยากมีเยอะ
โอ้โหเขาเห็นด้วยไหม
ย่าเห็นด้วยไหมอะ
ๆ มีว่างก็เลยได้แบบไปเที่ยวไปเที่ยวพัทยากัน อากาศก็ร้อนอยู่ดี แต่ว่าช่วงนั้นเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงด้วยอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นวันที่ดีเป็นเป็นเป็นทริปที่ดีมากๆครับแค่แค่ไปนั่งปิกนิกริมชายหาดแล้วก็แบบเอาอะไรไปกินแค่นั้นเองครับดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็รอดูพระจันทร์เพราะนั้นเขาบอกพระจันทร์เป็นเป็นเอ่อ full blue moon อะไรเงี้ยครับช่วงเวลาที่ดีมากครับ
พระจันทร์พระจันทร์สวยไหมคะ
จันทร์สวย
สวยกว่ายาย่าไหมคะ
แล้วญาญ่าล่ะ
ฮะ
สวยกว่ายาย่าไหมคะ
สวยสวยเสมอกันครับผมเออผมว่าจริงๆคนเราโรแมนติกได้ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะให้อะไรกับคนที่เรารักหรือคนที่เราดูแลอะไรเงี้ยครับผมว่าถ้าในฐานะคนรักการให้หรือการดูแลใจใส่หรือว่าการเอ่อทะนุถนอมผมให้คำนิยามว่ามันคือความโรแมนติกละกันอะไรเงี้ยครับอ่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าความโรแมนติกคือจะเป็นเอ่อการสัมผัสหรือการอะไรเงี้ยอาจจะผิวเผินเกินไปไงครับอ่าแต่ผมรู้สึกว่าความโรแมนติกมันคือมันคือการการที่เราอยากให้อยากทำให้อะไรเงี้ยครับ
เพื่อชีวิตได้
ยังยังไม่ได้แบบลง detail อะไรมากครับก็มีแบบคุยคุยกันแบบเป็นเป็นเป็น plan ไว้อยู่อะไรเงี้ยครับใช่ครับก็ก็มีคุยเรื่องบ้านบ้างมีคือมันก็มีหลายอย่างเนาะมีทั้งบ้านมีทั้งงานแต่งอะไรเงี้ยถ้าจะแบบเราจะแบบเร่งเร่งกันแล้วก็แบบเคลียร์ให้มันจบภายในวันเดียวมันมันคงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องแบบค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนค่อยๆแบบแชร์ไอเดียกันอะไรเงี้ยครับ
วัน
ก็สนุกดีบ้านตอนนี้ก็คือตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการ pin ไว้ใน Pinterest แล้วก็เอ่อก็มีวาด layout แบบ
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับว่าแบบอยากได้มุมอย่างนี้ห้องอยากได้ห้องตรงนี้ต้องมีห้องนี้อะไรประมาณเนี้ยคือก็ก็อยู่ในขั้นตอนของการแบบ
อ่า วางแผน
เอ่อวางแผนอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าเอ่อออกแบบโครงสร้างสถาปัตยกรรมเนี่ยยังไม่ถึงขนาดนั้นคุยกันก็คือยังไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆครับยังไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆแต่ก็ถ้าถามว่าอยากมีกันไหมก็อยากมีกันครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆครับมีครับก็
แถม เออ เออ ซีเรียสมากสำหรับเขา
ชอบแชร์เด็กกันในโพสต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็แบบจริงๆเขาเขาเป็นคนเข้ากับแบบเด็กๆได้ค่อนข้างดีมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อเอ่อผมว่า
เออ
ถ้าถ้าถ้ามีเราคงแบบคงเป็นพ่อแม่ที่แบบ น่ารักแล้วก็เท่มากๆอะไรเงี้ย คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้ว
ซีเรียสเพราะว่าเอ่อพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ การที่เราจะดูแลชีวิตอีกชีวิตหนึ่งอะครับผมมันจะต้องความคิดหรือว่าการตัดสินใจมันต้องไปในในทิศทางเดียวกัน
จ้ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะทะเลาะกันหรือไม่ก็ลูกจะเกิดความสับสน ความขัดแย้งอาจจะรักพ่อมากกว่ารักแม่มากกว่า ไม่ได้คุยกับพ่อกับแม่สักสักเรื่องหรือทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตัดสินใจอะไรณตอนที่เรามีลูกเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องเดินไปพร้อมๆกัน
อืม
ตัดสินใจก่อนคุยให้เคลียร์ก่อน แล้วค่อยไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับเอ่อใช้กับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น ผมอะอยากมีเยอะๆไม่รู้แต่รู้สึกว่าแบบอยากมีเยอะๆ
โอ้โห เออ
เออแต่ก็ดูตัวเองก่อนว่าแบบเออว่าค่าใช้จ่ายหรืออะไรหลายๆอย่างมันก็มันก็เป็นเรื่องที่เราก็เพิกเฉยไม่ได้ใช่ไหมครับเอ่อจริงจริงๆก็มีทีละคนแหละครับค่อยๆคิดค่อยๆไปกันเรื่อยๆไม่รีบครับผม
อ๋อ เขาเห็นด้วยไหม
ย่าเห็นด้วยไหมอะ
โอ้ ไม่
<laughs>
ไม่เอา
เออ